อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กานตะลุยการเกษตรนะครับช่องของคนเกษตร เพื่อคนอีสานนะครับผม สำหรับบริการสิภาพมาเมืองนะครับ พาพี่น้องมาเมืองนะครับอ่าหลังจากการฉีด อ่าสูตรระเบิดหัวนะครับกดต้นกดยอดนะครับ ถ้าเขาฉีดไปปั๊บนะครับ สังเกตที่ยอดนะครับ ยอดมันจะ กดแล้วก็หย่อลงนะครับ คือนะครับหย่อลงครับขอตาจะเป็นทีๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์เกษตรยักษ์นะครับผมแล้วก็มันจะง่ายลงมา ที่หัวครับผมนะครับหัวกระดินแตกครับซ้ำพี่น้องเห็นนะครับผม นะครับตอนนี้ว่าท่านได้คุยมึงครับเพราะว่า มันเฮายังอ่อนอยู่ครับสามสี่สามสี่เดือนนะครับมันอายุสี่เดือนนะครับกับว่าท่านได้กดนะครับให้พี่น้องมาเมืองนะครับ ตอนนี้ดูมันนะครับ ดูข้อตานะครับ สังเกตข้อตานะครับ สังเกตข้อตาสังเกตยอดนะครับ จะกดนะครับจะกดจะกดคนทำมันเขาจะรู้นะครับลำใหญ่นะครับกับตัวนี้ พื้นที่บ่หลายครับพี่น้องนะครับพื้นที่บ่หลายนะครับ ระยะปลูกก็ประมาณ เมตรสี่สิบห้าสิบนะครับบ่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่า นะครับเมตรสี่สิบห้าสิบนะครับตามร่องนะครับพี่น้อง ระยะปลูกนะครับ ระยะปลูกสีห่างนะครับระยะต้นกับสีห่าง มึงเหงามึงหัวนะครับตัดกาคันแตกสมบูรณ์นะครับกับภาพพี่น้องเอาเมืองนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น พันเจ็ดสองเกษตรยักษ์แล้วก็ ใจแอนกับหน้าขาวครับตัวนี้ก็ พาพี่น้องมาเมืองนะครับ ตอนนี้ก็สภาพมั่นก็ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ครับพี่น้องค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับดูจากยอดหลังจากที่เรากดต้นนะครับ กดต้นกดยอดไปนะครับ มันก็จะยุดครับตอนนี้ที่ยุดชะงักอยู่ ประมาณ ระดับหน้าอกครับเพราะว่าเขาสั่งกดยอดไว้นะครับ กดยอดนะครับ สั่งกดยอดกดต้นไว้นะครับตัวนี้ นะครับกะ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับขออนุญาตเป่าไปน้ำแล้วก็ ถ่ายภาพไปน้ำนะครับ ตัวนี้ มันก็อายุ เอ่ออายุสามเดือนกว่าๆนะครับ นี่ครับพี่น้องตัวนี้ตัวนี้จะเห็นชัดเจนนะครับเออ ตัวนี้ตัวนี้จะเห็นชัดเจนอ่ะเอาต้นเลยเอาต้นนี้ ก็คือที่แรกขอตานะครับพี่น้อง ขอตาเพื่อเสียงห่างนะครับประมาณขอมือสองขอมือนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากเราได้ฉีดกดยอดนะครับกดยอดลงหัวปั๊บ นี่ครับ จะอยู่ทันทีเลยครับจะหยุดชะงักนะครับ จะหยุดชะงักขอตาจะทีครับผม ตัวนี้ครับพาพี่น้องมาดูนะครับหลังจาก ฉีดกดยอดไปครับเนี่ยครับฉีดกดยอดไปนะครับ ขอตาสิยุดทันทีแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ระยะร่องปลูกกะ เมตรสามเมตรสี่ครับระยะต้นกะ บ่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่า เฮา อ่าใส่แรงงานเล็กน้อยปลูกนะครับเล็กน้อยนักเรียนปลูกนะครับก็ ค่อนข้างเป็นข้อเสียไฟน้องนะครับผม ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเมืองนะครับมาเมืองก็คือเยี่ยมชมนะครับ หลังจากการ ฉีดนะครับฉีด กดยอดกดหัวนะครับกดยอดกดหัวนะครับพาพี่น้องมาเมืองครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับสวยนะครับ สวยนะครับกดยอดกดหัวนะครับ ครับ กดยอดกดหัว ก็สวยครับสมบูรณ์แบบนะครับ หลังจากฉีดกดยอดกดหัวตอนนี้กับพาพี่น้องมา เพราะว่า ท้องฟ้ามืดครึ้มพายุกำลังเข้านะครับ พายุกำลังเข้าและหลายพื้นที่กับฝนตกนะครับแต่ว่า เฮาก็ต้องเตรียม การนะครับต้องฉีดนะครับ ฉีดเพราะว่าสิเป็นทาง พี่น้องต่อไปมีทางดินก็ฉีดทางดินนะครับ ไผมีทางใบก็ ทางใบครับผมตอนนี้ถ้าพี่น้องนับมึงใบมันก็ได้ครับ ตอนนี้ใบใบมันเราค่อนข้างสมบูรณ์ก็ขออนุญาตนับโชว์พี่น้องเลยครับยางมาแล้ว อ่ะหนึ่งแฉกสองแฉกสามแฉกสี่แฉกห้าแฉก หกแฉกเจ็ดแฉกแปดแฉกเก้าแฉกครับผม ใบมันเรานะครับเก้าแฉกนะครับ ใบมันเก้าแฉกนะครับค่อนข้างจะ สมบูรณ์ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ความสวยนะครับความสวยก็ตามที่เห็นนะครับ ใบมันเฮากะ ค่อนข้างสวยสมบูรณ์ครับผมตัวนี้ก็ บอกสู่พี่น้องฟังครับหลังจากฉีดสูตรระเบิดหัวนะครับมันอายุ มันอายุกะประมาณ จักเดือนอ่าสามเดือนกว่าเขาสี่เดือนครับฉีดระเบิดหัวครั้งที่สองครับถามว่าระเบิดหัวมีหยังแน่พี่น้องครับระเบิดหัวมีอะไรบ้างก็ สูตรของเราก็จะมีน้ำหมักขี้หมูนะครับพร้อมด้วย บวกด้วยน้ำหมักขี้หมูนะครับน้ำหมักขี้ค้างคาวน้ำหมักมูลไส้เดือนแล้วก็น้ำหมัก อ่า เอ่ออย่างอ่ะมีโบรอนมี อี เอ็ม มีกากน้ำตาลแล้วก็มีน้ำส้มควันไม้ครับ อัตราส่วนก็ขออนุญาตปุ๊บไปก่อนนะครับบอกบอกนะครับตอนนี้นับเบิ่งแชร์กันเลยครับพี่น้องโอ้ย งามครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแชร์ครับ ใบมันเรานะครับใบมันเราเก้าแฉก นะครับ ก็ขออนุญาต นะครับบอกสู่พี่น้องฟังนะครับโดยความ งามของมันครับครับตอนนี้ร่องมันก็อย่างที่เห็นครับอันนี้คือร่องมันนะครับ ตอนนี้ฝนก็ ทิ้งช่วงอยู่ครับมีตกลิ้นนะครับมีตกลิ้นแต่ว่ากะ บ่ท่านได้ บ่ดินกับท่านได้ซุ่มครับตกลิ้นแต่ว่ามื้อเช้าก็มาอัดระเบิดหัว รอบที่สองอีกครับครับปูนที่ว่าหลายครับประมาณ สองไร่ครับผม สองไร่กว่าๆสถิติตรงนี้แปลงนี้ก็ ทำทำไว้นะครับ ทำไว้สิบแปดตันนะครับสิบเจ็ดตันสองร้อยแปดสิบนะครับตัวนี้สถิตินะครับ พี่น้องเมื่อนี้ก็มาว่าจะฟังนะครับ เราจะเตรียมตัวยังไงนะครับในเมื่อลมมรสุมพายุเข้านะครับเรามีไรมันนะครับถ้าเทียบกับของแปลงข้างๆนะครับ แปลงข้างๆกะ นะครับก็ต่างกันนะครับแปลงเทิงเพิ่นก็ใส่ปุ๋ย อ่า อ่าสิบห้าสิบห้านะครับเพิ่นก็ถ้าของน้ำหมักขี้หมูของเฮานะครับ น้ำหมักขี้หมูเฮากะขออนุญาตนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องว่ามึงเราจะเตรียมกันยังไงนะครับสำหรับ พายุจะเข้ามานะครับแล้วก็วางแผนได้ถูกนะครับก็ขอแนะนำพี่น้องว่า หนึ่งไผมีน้ำหมักต่างๆนะครับถ้าดินซุ่มถ้าดินซุ่มดินหยังเข้ากับฝ้าวฉีดได้ครับฉีดสองสามมือสี่เทือสองสามมือสี่เทือเลยครับบ่ต้องย่านเปลืองปุ๋ยเปลืองฮอร์โมนครับผมอ่าเพิ่นฝ้าวฉีดเลยครับ เราต้องเร่งฉีดนะครับผม เร่งฉีดให้ได้นะครับหลังที่สอง นะครับไผมีปุ๋ยทางดินฉีดทางดินได้ฉีดเลยครับฉีดทางดินเพราะพายุสิออกสิเบิดฝนสิเบิดเฮาก็จังใส่ปุ๋ยทางดินนะครับอันนี้เทคนิคง่ายๆครับผมสำหรับสูตรก็แล้วแต่พี่น้องมากนะครับแต่ว่า ถ่ายผมแนะนำ ถ่ายผมแนะนำนะครับถ้ามันสี่เดือนไปให้ให้หนักตัวท้ายนะครับ มันสี่เดือนไปให้หนักตัวท้ายไปเลยครับผม มันสี่เดือนเท่ากับหนักตัวท้ายไปนะครับ นะครับหนักตัวท้ายไว้นะครับพี่น้อง จะได้กับฝากพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเยี่ยมชมช่องการตะลุยการเกษตรนะครับช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับ ช่องการตะลุยนะครับเมื่อนี้ก็บอกวิธีเทคนิคง่ายๆนะครับเตรียมพายุที่จะเข้าการฉีด ทางใบทางดินนะครับมันหลังจากฉีดกดระเบิดหัวนะครับพี่น้องก็งามหลายสะออนครับมาบอกว่ามึงนะครับอาจจะว่าถูกว่าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่หนึ่งนะครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับหกสิบห้านะครับผู้ใดถูกหวยระเบิดก็ดีใจน้ำเลยครับเด้อสำหรับวันนี้ช่องการตะลุยการเกษตรครับสวัสดีครับ